สวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะ นายกต้อมนะจ๊ะ จะพาไปเที่ยวที่ไหน รบกวนกดติดตามกดถูกใจไว้นะจ๊ะอ้าวไปกันเลย สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้กินเที่ยวกับนายกต้อมพามานี่เลย ตึ้งแงวแปดเซียนคาเฟ่นะจ๊ะแปดเซียนคาเฟ่เป็นร้านกาแฟแล้วก็มีอาหารทานเล่น เดี๋ยวตามเราเข้าไปด้านในกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยว แปดเซียนคาเฟ่นะคะ ก่อนจะเข้าแปดเซียนคาเฟ่นะคะ เขาจะมีให้เราอ่ะจ่ายตังค์อ่ะคนละหกสิบบาทเพื่อแลกคูปองหนึ่งใบ คูปองหนึ่งใบสามารถเข้ามาแลกอาหาร ได้หลายอย่างเลยนะคะ อยากจะทานอะไรก็ได้นะคะ วันนี้เราสั่งชาเขียวเย็นนะคะ ชาเขียวเย็นร้านอ่าแปดเซียนคาเฟ่เนี่ยเขาจะมีอันนี้ด้วยนะคะนี่ฝอยทอง ฝอยทองให้ แต่วันนี้อาภริยานายกสั่งโกโก้ค่ะ รสชาติเข้มข้นค่ะ อร่อยมาก บรรยากาศโคตรฟิน
ใครอยากจะไปเที่ยวไหนขึ้นเรือมากับผมได้เลยครับ
อันนี้เราเรามาเจอนะจ๊ะ เด็กรับจ้างพายเรือนะคะ นี่นะคะ รูปหล่อมาก สาวๆท่านไหนนะคะ อยากให้น้องเขาพาไปเที่ยวนะคะ ไปไปไปไหนมั่งครับเนี่ย
ก็พาวนรอบร้าน พูดเลย <laughs> อายอายพูด
เฮ้ยทุกคนดูคลิปนี้แล้วเป็นไงมั่ง โอเค ถูกใจ คลิปหน้าจะไปไหน รบกวนกดติดตาม เพจกินเที่ยวกับนายกต้อมกันด้วยเด้อ สวัสดีจ้า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดแชร์กันด้วยเด้อ